แดดแดดเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องทุกๆคน หนูกร Channel จ้า พ้อกันมื้อนี้กับวันที่ 7 ธันวาคม 2564 ด้วยจ้า เอากับเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออกนะ เขาขึ้นมาลองเบิ่งพี่น้อง เอาเสียมมาพร้อมขุดจิปม ขุดจิหลีดจิปมแหละพี่น้อง ว่าพี่น้องหาเบิ่งเฮาสิได้พอแกงบ่มื้อนี้ เห็ดมันสิออกให้เฮาเก็บบ่ มาพี่น้องมา หาเห็ดตัวนี้ อ้าว หาเห็ดกอตัวนี้ จะขา ถึงดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอ เอา ดอกแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย ฮะ เอาสิได้แกงบ่วันนี้ เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เอาสิได้แกง คือเฮาสิได้ป่น เห็ดมันก็ไปดูๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพญาขอนขุดจิปม
น้อย
นี่บ่ล่ะ
โอ้ ตัวน้อยแฮง
โอ้ ตัวน้อยเนาะ ตายซ้ำ เห็ดขาวดินจ้า ดอกงามๆ เลย เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง ก็แม่งกินใส่บ่ได้ดอก ใส่ดอกเดียวในเห็ดเผิ้ง เอาพี่น้อง เอาพอต้นผักเมียดแบบนี้ เก็บผักเมียดได้บานพี่น้อง เอาทุกอย่างพี่น้อง จิปมกับขุด เห็ดกะหา แต่ยังจะเอาอันนั้นนะพี่น้องเอ้ย หาสันละ หากินหาอยาก แซ่บเด้อพี่น้อง มันสิออกรสชาติ จุ่มน้อยๆ โอ้ย บอกบ่ถืกพี่น้องเอ้ย แซ่บนี่วะ ผักธรรมชาติ หลังปงร้ายพักอัน ยามนั้น เจ้าห้าเอ้าหักจ้ะ แก่คนบ่
บ่แก่ดอก เก็บเอาหลายๆ ให้ไป ให้ป้าให้ลุง
แจกพี่แจกน้องกินพี่น้องเอ้ย
แจกพี่แจกน้องกินไป
แต่ว่าเขาเจ้าเอาไปขายก็ได้เองพี่น้องเนาะ กำละ 10 บาท 5 บาท แซ่บได้นี่ ผักอันนี้ ปนกับหยังก็สิได้เบิด เก็บอีกตัวหนึ่ง ข้างหลังเลย เดี๋ยวแต่ผู้ไม่มักพี่น้อง เนี่ย หักจ้ะ เดี๋ยวแต่คนที่มัก มัก บางคนก็มักใบใหญ่กว่านี้ ก็มีแล้วพอดีหวงง่าย เกลืออะไรกะ มาพี่น้อง พอต้นข้าวเหนียวอีกละ เก็บอีก โอ้ย หยอดมัน แซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ไปกินกับป่นขี้ปม ขี้ปมกับพุดนี่นี่ ว่าขี้ปมหลายโพดพี่น้อง ซ้ำนี่ ผู้ลางคนก็มักซ้ำนี่
นี่ยอดหนึ่งยังอยู่นะ
ดอกอ่อนแห้งก็บ่เอาไว้
โอ้
หยอดงามแฮง เก็บอีกก่อนพี่น้อง พออีกก็เก็บเอาอีก ผักแซ่บ ผักธรรมชาติ หน่อซ้ำนี่พอดีเลยเนาะ นี่ล่ะ งามแฮง
พอดีงาม
ไปลวกกินดิบก็ได้พี่น้อง ขออีกดอกหนึ่งให้พี่น้อง ตัวใหญ่คือเก่านะ ดอกบ่ใหญ่ปานใด บ่ได้ป่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดก็ได้ ไปล้อลงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแดงจ้า ดอกหนึ่ง เปลี่ยนดอกหนึ่ง ได้บ่ ไม่บ่ได้ดอกคือ เห็ดหน้าแดงจ้า จุ่มลงจ้า โอ้ ดอกนี้หน่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแดงคือเก่าเลยจ้า แห้ง ฝนบ่ตกใส่แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ดอกหนึงโอ้ยพี่น้อง มันแตกมันถือแดดมันแตกมันติล่ะ ปาดขามัน
ขางามเนาะ
มันติล่ะ ดอกหนึงพี่น้อง ดอกกระบานนั่นล่ะ แต่ว่าบานก็ยังแข็งดีอยู่ ปาด มันได้เถาได้จ้า อุ้ยดอกใหญ่ดอกงามแห้งพี่น้อง แข็งดีแห้ง มาต่ออีกแล้วพี่น้อง ต่อใหญ่คือเก่าเลยจ้า ดอกงามๆเลย แดงสามจ้า แม่ง มาพี่น้อง มาพอต้นพังเม็ดกับเก็บพังเม็ดได้บานพี่น้อง อุ้ยงามแห้ง
ไปกินเดี๋ยวปุกกระป่นที่โปมเนาะ
พังเม็ดขาว พังเม็ดขาวจังบ่ฝาดเนาะ เพราะว่ามันแสบตัวพังเม็ดขาว งามแห้งสวยอยู่
เอางาเดียวนี่กัด กินบ่เบิดเลยเนาะ
อ้ายยังไม่ขึ้นพี่น้องพังเม็ดดงพังเม็ดค่ะแถวๆนี้ นี่แต่ต้นพังเม็ดจังว่าหาเลือกเอา ต้นใดมันใบขาวๆ ใบแดงๆเนี่ยก็มันก็บ่แสบ
อุ้ยหลายคักพังเม็ด
กินผักธรรมศาสตร์นี่แหละพี่น้องเอ้ย จังมีสารพิษ จังมีโรคมีภัย จำยังไง
ไปเอางาพุ่น
ไป นี่เขียดหอม
พี่มาทางพี่
พี่เอาตรงกลาง
นี่ต่ำๆ
แดดส่องในเด้อพี่น้องเอ้ย แดดแห้งคักแห้งคัก
งามคัก
ได้โหด ผักเม็ก เป็นดงอยู่เด้อพี่น้องพุ่น เลี้ยวไปจังพุ่น นี่แต่ต้นผักเม็ก
นี่เอาตัวนี้เอาหน่อย
ไป
นี่เลย
นี่บ่
เอางาปลายออกครับ เอางาปลายออก เออ นี่ละ เอา โอ้ งามคักตัวนี้
โอ้ย ตัวนี้งามแฮงพี่น้อง ได้ทั้งผักเม็ก ได้ทั้งผักเมียก ผักเม็ก ผักเม็กเนี่ยกินดิบ ผักเม็กกินดิบได้คือกันพี่น้อง ลวกก็ได้ แต่ว่าผักเม็กนี่ลวกบ่ได้ กินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อพี่น้อง อ่ะ พอแล้วเนาะ ตายแล้วสิ
นี่กระตา
นี่จะผัก
แดดกระซอง
แดดกระซอง พอแดดเหี่ยว ที่กองปกไว้ ฝากพี่ฝากน้อง ปันกันกินไป พัดกระตาก่อน ผักที่เหี่ยว เอา ไป เลือดพี่น้อง หลังมันแตก มันถืกแดด แดดหลาย แดดหลาย สิลงเมือเลยจ้าพี่น้อง ค่ำแล้วจ้า ขุดขี้ปมนำแน่ ขี้ปมก็ได้ 50 60 ตัวเลยพี่น้อง พอได้แล้วแลงอยู่ กะผักแน่ กะเห็ดแน่เนาะพี่น้องเนาะ แกงหนึ่งแหละพี่น้อง เห็ดก็ได้ บ่ออก คงสิเบิดเลยล่ะคือพี่น้อง เห็ดดิน สิบ่มีดอกคือบ้านนี้ ถ้าเห็ดขอนพี่น้อง ถ้าเห็ดบดออก บ่เกินอีก 2-3 มื้อนี่ออกแท้นะพี่น้อง ถ้ารอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้อง เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า